สวัสดีครับกลับมาพบกับความรู้ดีๆทางด้านการวางแผนการเงินกับผม MissionBanker วันนี้เราจะมาเจอกันในหัวข้อค่าห้องโรงพยาบาลสมัยนี้กี่บาทแล้วนะ คนส่วนใหญ่อาจจะยังไม่รู้ว่าคำว่าค่าห้องเมื่อเราต้องไปนอนโรงพยาบาลนะครับ มันไม่ได้มีแค่ค่าห้องนะครับ มันจะประกอบไปด้วย สี่ ข้อด้วยกัน ข้อที่หนึ่งก็คือค่าห้อง ข้อที่สองก็คือค่าอาหาร ข้อที่สามก็คือค่าบริการพยาบาล และข้อสุดท้ายข้อที่สี่นะครับก็คือค่าบริการโรงพยาบาล หรือเรียกง่ายๆก็คือค่า Service Charge นั่นเอง ผมจะยกตัวอย่างนะครับ เป็นค่าห้องของโรงพยาบาลต่างๆในกรุงเทพ สาม แห่งด้วยกันนะครับ โดยที่เป็นห้องเดี่ยวแบบ standard นะครับ หรือว่าแบบมาตรฐานทั่วไป เพื่อให้เพื่อนๆนะครับเห็นภาพกันชัดขึ้นว่าค่าห้องสมัยนี้มันจะกี่บาทกันนะครับ มาเริ่มกันที่โรงพยาบาลแรกเลยนะครับ ก็คือโรงพยาบาลสินแพทย์ ซึ่งจะเป็นโรงพยาบาลชื่อดังย่านรามอินทรานะครับ ค่าห้องจะอยู่ที่วันละ สองพันสองร้อย บาท ค่าอาหารอยู่ที่วันละ ห้าร้อยสี่สิบ บาท ค่าบริการทางพยาบาลวันละ หนึ่งพันสองร้อย บาท และค่าบริการโรงพยาบาลหรือ Service Charge วันละ สองร้อย บาท รวมกันทั้งหมดเป็นวันละ สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาท โรงพยาบาลที่สองนะครับก็คือโรงพยาบาลพญาไทสองนะครับ โรงพยาบาลชื่อดังแถวสนามเป้า ค่าห้องอยู่ที่วันละ สามพัน บาท ค่าอาหารอยู่ที่วันละ หกร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ค่าบริการพยาบาลอยู่ที่วันละ สองพัน บาท และค่า Service Charge ของโรงพยาบาลนะครับอยู่ที่วันละ หนึ่งพันสองร้อย บาท รวมทั้งหมดเป็นวันละ หกพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า บาท และโรงพยาบาลสุดท้ายนะครับ โรงพยาบาลกรุงเทพ ค่าห้องค่าอาหารรวมกันจะอยู่ที่วันละ ห้าพันหกร้อย บาท ค่าบริการพยาบาลวันละ สามพันเก้าร้อย บาท และค่าบริการโรงพยาบาลหรือ Service Charge นะครับ อีกวันละ หนึ่งพันแปดร้อย บาท รวม หนึ่ง วันถ้าเกิดเราต้องนอนโรงพยาบาลกรุงเทพนะครับ ค่าห้องจะอยู่ที่วันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาท เป็นยังไงบ้างครับ ทุกคนก็ได้เห็นภาพกันชัดเจนมากยิ่งขึ้นแล้วนะครับ ว่าถ้าเกิดเราต้องไปนอนโรงพยาบาลทั่วไปในกรุงเทพนะครับ เป็นห้องเดี่ยวแบบ standard ค่าห้องต่อวันเนี่ยมันจะประมาณวันละกี่บาทเชียวนะครับ และจะมีอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่เราจะมองข้ามไม่ได้เลยนะครับ นั่นก็คือเรื่องของเงินเฟ้อค่ารักษาพยาบาล ตามสถิติเฉลี่ยแล้วนะครับ เงินเฟ้อของค่ารักษาพยาบาลเนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะครับ ประมาณปีละ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายถึงว่าเรามีโอกาสที่จะต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาลและค่าห้องนะครับแพงขึ้น สอง เท่าในทุกๆ สิบ ปี แน่นอนว่าคงไม่มีใครอยากจะไปนอนที่โรงพยาบาลนะครับ ทุกคนคงอยากจะนอนอยู่ในห้องที่บ้านของตัวเองแบบสบายๆ แต่เหตุการณ์ไม่คาดคิดมันก็มักจะเกิดขึ้นได้เสมอนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการวางแผนป้องกันความเสี่ยงไว้ก่อน จึงเป็นสิ่งที่จำเป็นและสำคัญเป็นอย่างยิ่ง เราก็ลองเช็คลองสำรวจตัวเองดูนะครับ ว่าตอนนี้นะครับชีวิตเราพร้อมรับมือกับความเสี่ยงได้เพียงพอหรือยัง และมาพบกับความรู้ดีๆ ทางด้านการวางแผนการเงินกับผมได้อีกครั้งในคลิปต่อๆไป แล้วเจอกัน สวัสดีครับ